สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง MA Auto Review วันนี้เราจะพามาชมรถที่หลายคนรอคอยและเป็นที่นิยมทั่วโลกมาตลอดหลายปี นั่นก็คือ Honda Civic รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งถูกเปิดตัวไปไม่นานนี้เอง ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ Honda ได้ใส่ใจในทุกรายละเอียดตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่ทันสมัยขึ้น สมรรถนะที่ปรับจูนให้ดียิ่งขึ้น ห้องโดยสารที่หรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย ไปจนถึงราคาที่จัดว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Honda Civic สองพันยี่สิบหก ยังคงเส้นสายความสปอร์ตและความโฉบเฉี่ยวอันเป็นเอกลักษณ์ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือการออกแบบที่ดูลงตัวและมีความพรีเมียมมากขึ้น กระจังหน้าขนาดกว้างดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวที่เชื่อมต่อเข้ากับเส้นสายด้านข้าง ทำให้รถดูกว้างและมีความดุดันมากขึ้น กันชนหน้ามีการปรับให้มีช่องดักอากาศที่ใหญ่ขึ้น เสริมความสปอร์ตและช่วยในเรื่องการระบายความร้อน ด้านข้างตัวรถเน้นเส้นคมชัดตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านท้าย ทำให้รถดูยาวและเพรียวขึ้นล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่มีให้เลือกหลายขนาด ตั้งแต่ สิบเจ็ด ไปจนถึง สิบเก้า นิ้วตามรุ่นย่อยด้านท้ายไฟท้ายเลดทรงตัว C ถูกออกแบบใหม่ให้ทันสมัยขึ้นพร้อมสปอยเลอร์และท่อไอเสียคู่ในรุ่นสปอร์ตที่ช่วยเติมความเร้าใจให้กับรถคันนี้ พูดถึงสมรรถนะ Honda Civic สองพันยี่สิบหก มีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ประหยัดและขับขี่แบบสปอร์ต เครื่องยนต์หลักยังคงเป็นเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร วีเทค Turbo ที่ได้รับการปรับปรุงให้แรงขึ้นเล็กน้อย อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์ ซี วี ที ที่ถูกจูนให้ตอบสนองได้ดีขึ้น และยังมีตัวเลือกเกียร์ธรรมดาสำหรับสายขับสนุกโดยเฉพาะ ส่วนรุ่นไฮบริดก็ถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อเอาใจตลาดที่ต้องการความประหยัดพลังงาน โดยใช้เทคโนโลยี อี เอช อี วี ของ Honda ที่ให้กำลังสูงสุดกว่า สองร้อย แรงม้าพร้อมการตอบสนองที่รวดเร็วทันใจ การขับขี่และช่วงล่างก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น Civic สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับการปรับปรุงพวงมาลัยไฟฟ้าให้มีความแม่นยำมากขึ้น ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลัง Multi-Link ที่ถูกปรับเซตใหม่ ทำให้เข้าโค้งได้มั่นใจและเกาะถนนดีขึ้น ขับสนุกขึ้นกว่าเดิมในขณะเดียวกันก็ยังคงให้ความนุ่มนวลสบายสำหรับการขับใช้งานในชีวิตประจำวัน มาดูภายในกันบ้าง Honda Civic สองพันยี่สิบหก มีการออกแบบห้องโดยสารที่ดูหรูหราและพรีเมียมมากขึ้น ใช้วัสดุคุณภาพสูงในหลายตำแหน่ง เช่นแผงคอนโซลหุ้มวัสดุนุ่มเบาะนั่งดีไซน์ใหม่ที่โอบกระชับและนั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร หน้าจออินโฟเทนเมนต์กลางขนาดใหญ่ สิบจุดสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงจาก Bose ในรุ่นท็อปที่ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียม มาตรวัดดิจิทัลขนาด สิบจุดสอง นิ้วแสดงข้อมูลครบถ้วนและปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ตามโหมดการขับขี่ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกซ้ายขวา และช่องแอร์ดีไซน์ใหม่ที่เน้นความเรียบหรู ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Civic สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับแพ็กเกจ Honda Sensing รุ่นล่าสุดที่รวมเอาฟังก์ชันช่วยขับขี่อัจฉริยะครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนและเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติทำให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ในแง่พื้นที่ใช้สอย Civic สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นหนึ่งในรถซีดานที่มีห้องโดยสารกว้างขวางที่สุดในคลาส เบาะหลังมีพื้นที่วางขากว้างนั่งสบายสำหรับการเดินทางไกลพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างพอสำหรับการใช้งานประจำวันหรือการเดินทางท่องเที่ยว สุดท้ายในเรื่องของราคา Honda Civic สองพันยี่สิบหก มีการเปิดตัวในหลายระดับราคาขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจไปถึงราวหนึ่งล้านสามแสนบาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดและออปชั่นครบครัน ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่สวยงามทันสมัย สมรรถนะที่ดีขึ้นเทคโนโลยีครบครันและความปลอดภัยขั้นสูงก็ถือได้ว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลและคุ้มค่าอย่างมาก โดยรวมแล้ว Honda Civic สองพันยี่สิบหก คือการพัฒนาไปอีกขั้นของรถยนต์ซีดานยอดนิยม ที่ตอบโจทย์ทั้งคนที่มองหารถใช้งานประหยัด ขับสนุกและยังมีความหรูหราพรีเมียมในระดับที่สัมผัสได้ หากคุณกำลังมองหารถคันใหม่ที่รวมทุกอย่างไว้